ตอนแรก
ละครตอนแรกค่ะ
อ๋อ
หลายคนบอกว่าดีมาก
โอเค ก็ feedback ดีมากนะคะ ก็ดีใจค่ะ เพราะว่าคนก็ชอบการแสดงของโอย่า แล้วก็ออกแบบอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยววันนี้จะมีตัวละครอื่นๆเพิ่มขึ้นมาอีกค่ะ
เห็นว่าเปิดมาก็ดูเดือดเหมือนกัน love ทรง love scene ต่าง
ใช่ใช่เพราะว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องอะค่ะที่จะทำให้เกิดความรักของทั้งคู่
ๆค่ะ เห็นว่ายอดวิวในช่องสามสักอย่างเป็นทะลุแสนอะไรสักอย่าง
ค่ะ ใช่ก็ดีใจที่ว่าเริ่มเขาก็คึกคักกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ พี่แอนเห็นผลงานออกมาแล้วภูมิใจกับชิ้นนี้ยังไงบ้างคะ
คือตอนทำเราก็สนุกแล้วก็ภูมิใจกับเขาอะนะคะแต่ว่าเราก็ไม่รู้หรอกว่าคนจะชอบไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยแต่พอระหว่างเราออกอากาศไป ไถ Twitter ดูนู่นดูนี่ไปเนี่ยก็จะรู้สึกได้ว่าfeedback มันแบบเขาชอบกันนะติน้อยมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยค่อยๆชื่นใจค่อยๆรู้สึกดีขึ้นเรื่อยๆจนจบ
หลัง
EP
หลังจากนี้ดราม่าเข้มข้นหรือว่าจะไปในโรแมนติกยังไงครับ
หลังจากเนี้ยโอ้โฮพอตะโกนแล้วคันคอไปแล้ว
ปกติแล้วครับพี่แอน
จะบอกว่าปกติแล้วเนาะจะบอกว่า หลังจากเนี้ยมันจะมีก้อนที่ต้องแบบตึบตับตึบตับกันนิดหนึ่งเพราะว่าพ่อรู้แล้วใช่ไหมคะแล้วพอเสร็จหลังจากเนี้ยมันจะมีจังหวะที่เขาสองคนน่ะแก้ปัญหากันแบบเด็กๆนึกออกไหมคะแล้วเขาก็ตัดสินใจทำอะไรบางอย่างที่ เรื่องใหญ่มาก แล้วเขาก็ไปจัดการชีวิตเขาเองกันโดยมีออกแบบเป็นตัวคอย support ช่วยเหลือ อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็หลังจากนั้นน่ะค่ะก็จะไป peak ขึ้นเรื่อยๆแล้ว
แสดงว่าความแซ่บไม่ลดทุก EP ต้องเพิ่ม
มันจะมีความหวานมากขึ้นอะไรเมื่อถึงจังหวะที่คนสองคนต้องทำความรู้จักกันอะไร
ภาพคนชมว่าภาพสวย
ค่ะขอบคุณมากค่ะแอนน่ะเสียดายถ้าไม่ติดเรื่องโควิดแล้วเราจะไปเชียงใหม่ไปจังหวัดนู้นจังหวัดนี้เพิ่มเติมอีกเราก็จะได้เห็นความสวยงามของประเทศไทยอีกเยอะ
งานละครที่
แต่อย่างโอ้กับย่าก็บอกว่าซีนกลางทุ่งนามันร้อนมากถ้ากลางวัน
ใช่ใช่
กลางคืนก็หนาวมาก
ใช่ค่ะแล้วก็ข้างบนดอยคือหนาวมากเราอยู่ในไร่กะหล่ำปีกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
ละครเป็น
มันสนใจอยากพี่แอนมาเพราะพี่แอนบอกว่าเป็นละครเรื่องแรกถ้าทำละครอยากทำเรื่องนี้มันได้ไหม
ใช่ใช่ค่ะ ก็ คือจริงๆมันเพิ่งออกตอนหนึ่งเองอะแอนอยากให้คนดูอะดูจนจบแล้วก็ให้คะแนนแอน
เออ
แล้วแอนจะมาตอบได้ว่ามันสมใจเราแล้วหรือยังเพราะว่าบางทีเราก็ไม่รู้ว่าบางคนอาจจะไม่ชอบตอนหนึ่งเลยหรือบางคนอาจจะชอบตอนหนึ่งมากๆไม่ชอบตอนต่อไปอะไรอย่างเงี้ยมันแล้วแต่จริตของคนดูอะไรเงี้ยก็อยากรอลุ้นเหมือนกัน
หลายคนก็เลยมองว่าทำไม
ส่วนละคร
โอ้เล่นกับพี่แอนทำไมโอ้ไม่เคยไปวิ่งกับพี่แอนเลย
ก็อย่างที่บอกว่าโอ้เขาเป็นแนวแบบมนุษย์ล้อมนุษย์ล้อเขาจะต้องเล่นแบบอะไรนะเซิร์ฟสเก็ตใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยเราเป็นสาย
มีหมี มันรู้เหรอ
manual ไงวิ่งแล้วพี่ไม่ชอบอยู่บนล้อ
มีบิวไหมก่อนหน้านั้น
ก็เลยตกลงกันไม่ได้
มีบิวไหมก่อนหน้านั้นว่า
บิวค่ะเขาก็บอกว่าถ้างั้นเขาไปเล่นสเก็ตข้างๆแอนได้ไหมอะไรเงี้ยบอกไม่เป็นไรดูลำบากไปอะไรเงี้ยแต่จริงก็อยากชวน
ก็เลยไปตกอยู่ที่สองหนุ่ม
สองหนุ่มใช่ค่ะ
แอบโดนแบบแกบังคับอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเจมส์พูดอะไรให้หารครึ่งหนึ่ง
เพราะว่าเจมส์เขาฝากมาถามว่าเขาเป็นลูกรักพี่แอนจริงไหม
เขาเป็นลูกรักลูกชังค่ะ คือจะว่ารักก็รักอะไรอย่างเงี้ยจะว่าเกลียดก็เกลียด
ทำไมอ่ะ
เกลียดกับรักอะไรมากกว่าพี่แอนอะไรมากกว่ากันระหว่างเกลียดกับรัก
แล้วแต่วันอะไรนะคะ อะไรนะคะ
อะไรมากกว่ากันคะเกลียดกับรัก
ครึ่งๆเลยค่ะแล้วแต่ว่าจังหวะอะไร
อ่ะทำไมถึงรักก่อน
รักเพราะว่าน่ารักนิสัยดีแล้วก็เชื่อฟังให้ทำอะไรก็ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วช่างนะคะช่าง
ชังก็จะนางก็จะมีความดื้อมีความบูลลี่เรามีความไม่กลัวมีความแบบชอบบูลลี่ไม่กลัวแบบกล้าหาญกล้าพูดให้เราแบบเจ็บปวดเลย
แล้วเราเอาคืนไหมพี่แอนเราเอาคืนไหม
แอนก็โอเคนะแอนก็จัดการนางได้อ่ะ เราก็พอได้กันอยู่
แต่เขาแซวว่าพี่แอนเป็น
พอได้
morning call ของเขาตอน
เป็น
ใช
ตื่นตอน
นาฬิกาปลุก
่
เช้าต้องโทรปลุกไปวิ่งอย่างเงี้ยพี่แอน
คือก็แค่นัดกันว่าแบบโอเควิ่งไหมวันนี้ถ้าจะเบี้ยวให้ไลน์ทิ้งไว้ ไม่การเบี้ยวไม่ใช่ปัญหาเบี้ยวได้ถ้าไม่พร้อมแต่ว่าให้ไลน์ทิ้งไว้แต่ถ้าเช้ามาก็ใครถึงก่อนก็ให้ส่งสติกเกอร์มาทักส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยเบี้ยวนะคะน้อยมาก
เพราะเขาไม่กล้าเบี้ยเขาบอกเขากลัวพี่แอนกลัวพี่แอนมากกว่ากลัวไม่ตื่นด้วย
นางกลัว ใช่ใช่นางก็ดูแบบดูลนลานนิดนึงอะไรเงี้ยแต่จริงๆไม่ได้บังคับนะก็อยากมาก็มาไม่อยากมาก็ไม่ต้องมาอะไรอย่างเงี้ย
ณเดชน์เป็นไงบ้างคะ ณเดชน์
ณเดชน์น่ารักณเดชน์เขาก็จะเชื่อฟังเขาจะไม่ต่อล้อต่อเถียงเหมือน
เสียงไม่พี่แอนดูเสียงเปลี่ยนจากตอน
พี่เจมส์
คนละแนวเลยใช่ไหม
ก็
มาวิ่งด้วยนี่คือแบบว่าจะสนุกขึ้นในแบบว่า
หมายถึงว่าถ้าเขามาด้วยกันเหรออ๋อถ้ามาด้วยกันมันสนุกอยู่แล้วคือถ้าเพื่อนยิ่งเยอะมันยิ่งแบบท้าทายกันอะไรอย่างเงี้ยอย่างสมมติแอนวิ่งถ้าวันนี้แอนแบบแบร์ก็อาจจะวิ่งเป็นเพื่อนแอนแล้วเจมส์ก็จะวิ่งหนีไปเลยเพราะว่าเขาต้องการจะเขายังการวิ่งเร็วอยู่แล้วบางทีเขาก็จะรู้สึกเบื่อที่ต้องมาอยู่กับผู้หญิงที่วิ่งแบบช้ากว่าอะไรอย่างเงี้ยทุกคนอยากไปก็ไปไม่ต้องรอกันอย่างเงี้ยค่ะใครอยากทำอะไรทำมันก็สนุกดีค่ะ
เจมส์เขาบอกเขาเป็นสายอุปกรณ์ด้วยชอบเอา
accessory เยอะๆ
accessory มาอวด
เอามาขิงเรา
เน้นโอ้อวดมากกว่าเน้นว่าวันนี้ตัวเองมีรองเท้าใหม่มีนาฬิกาใหม่ มีเพลงใหม่ๆมาหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาจะเป็นคนที่ขี้คุยนิดนึงอะขี้โม้นิดนึง อะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องจิตแข็งฟังเขาพูดไปอะไรอย่างเงี้ย
เขาบอกว่าเวลาเขาออกกำลังกายกับพี่แอนเขาจะกลายเป็นแบบว่าสายแบบออกกำลังกายกล้ามเนื้อมัดเล็กแทนไปเล่นโยคะด้วยอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เป็นแบบหนัก
ประมาณ นางก็จะเป็นเหมือนตุ๊ดอะเหมือนลูกสาวเหมือนลูกสาวคนหนึ่งที่แบบในคลาสก็มีแต่ผู้หญิงหมดเลยนางก็เป็นผู้ชายตัวใหญ่ๆบิดไปบิดมาแต่น่ารักดีนะแอนว่าคือแบบเขาดูเขาไม่รังเกียจความเป็นผู้วิถีผู้หญิงอ่ะคือเขาอยู่ได้อ่ะ
เขากลมกลืนเนาะ
เขากลมกลืนแล้วเขาก็จริงๆณเดชน์ก็เป็นอย่างนั้นณเดชน์ก่อนหน้านี้ก็ไปโยคะกันสองคนกับแอนนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าช่วงหลังน้องอาจจะแบบบ้านอยู่ไกลอะไรเงี้ยก็อาจจะไม่ได้จอยกันทีอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าผู้ชายสองคนเนี้ยมีความเป็นไม่อายอ่ะอย่างดีเจพุฒเคยชวนมาก็มาเข้าคลาสด้วยกันอายอะไรเงี้ยดีเจพุฒก็จะรู้สึกว่าโยคะไม่ใช่จริตอะไรเงี้ยเราก็จะสูญเสียเขาไป อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆพี่แอนต้องให้เจมส์หุ่นเท่าไหนเพื่อละครเรื่องใหม่ที่เล่นคู่กับโบ
สูญเสีย เพราะในเรื่องอ่ะแอนต้องการให้เจมอ่ะโชว์หุ่นด้วย
ใช่เพราะเจมบอกว่าโดนไปฉากแรกก็ถอ แล้วก็งงว่าทำไมต้องถอด
ใช่ค่ะคือแอนชอบผู้ชายหุ่นดี
เออ
ส่วนตัว
อันนี้จริงมันเป็นลายเซ็นของเราเลยไหมพี่แอนเพราะว่าทุกเรื่องของเราผู้ชายจะต้อง
ว่าผู้หญิงทุกคนก็ชอบผู้ชายหุ่นดีป่ะอันนี้จริงๆนะอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นน่ะในละครเราก็อยากให้แบบเขาดูสวยงามอะไรเงี้ยคนดูก็จะเพลินๆมันเป็นยาชูใจให้ผู้หญิงอย่างเราอะไรเงี้ยก็เลยจะบอกเขาว่าเจมแบบถ้าช่วยได้เนี่ยเจมช่วยไปบิ้วหุ่นนิดนึงเพราะตอนเล่นกระหลัดรักนางแฟบมาก
เออเออ
นางแบบทำงานสองเรื่องนางไม่มีเวลาไปปั้นอะไรเงี้ย
ขออะไรบ้างคะขอซิกแพคขอหน้าอก
ขอซิกแพคขอนม ขอไหล่ ขอน่องล่างและน่องบนคือครบทุกอย่าง
คือทุกอย่าง
อันนี้ต้องใส่เสื้อผ้าแค่ไหนคะ
ถึงจะเห็นน่ะเหรอ
ต้องน้อยชิ้นต้องน้อยชิ้นหรือเปล่า
อ๋อไม่อ๋อน้อยให้ใส่น้อยชิ้นค่ะให้ใส่น้อยชิ้น
เขาบอกว่าละครเรื่องนี้โดนพี่แอนหลอกมาเล่น
คืนกำไร
ใช่
เขาบอกว่าพออ่านหมดแล้วเอ้าทำไมไม่เหมือนคุยกันวันแรกแต่เราปรับแล้วเลยต้องเล่น
คือแอนไม่เล่าอะไรให้เขาฟังเลย
เพราะพี่แอนบอกพี่แอนไม่ได้พัฒนาบท
ใช่แอนก็บอกแอนไม่รู้แอนไม่รู้จริงๆแต่เจมจะเล่นไหมล่ะ
แต่
อ่า
อย่างเงี้ย แค่นี้เลย
แล้วจริงๆมันจะได้เห็นภาพอีกเจมหนึ่งเลยใช่ไหมครับ
ถ้าเขาเล่นถึงอะนะ ถ้าเขาเล่นถึงอะก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงค่ะ
เออ
อันนี้เราต้องขิงนิดนึงเขาจะเป็นคนให้ชอบให้ท้าทายอะไร แล้วเขาก็จะตั้งใจอะไรเงี้ยถ้าชมบ่อยๆเขาจะแบบเหมือนแมวที่จะแบบเลื้อยๆไหลๆอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าเชื่อฟังง่ายสำหรับเรา
ค่ะ เขาก็มีสอง part ไงมี part เชื่อฟังแล้วมี part แบบเกเรอะไรเงี้ย แต่ว่า part เชื่อฟังมีมากกว่า
จะได้ดูเมื่อไหร่คะพี่แอน
อ๋อ น่าจะปีหน้าเลยค่ะตอนนี้ก็ฝากคือเธอก่อนละกันค่ะก็อยากให้ดูการแสดงของพี่โอพี่ย่า
ส่วนพี่แอนก็เตรียมถ่ายละครเหมือนกัน
ใช่อันก็มีเกมรักทรยศกับแพทริเซียค่ะซุปตาปิดแล้ว
วันนี้เจอกันเราเป็นยังไงบ้างคะเคมีนางเอกนางร้าย
จริงๆเราดูเชิงกันตั้งแต่ในจิมแล้วนะเพราะว่า อยู่จิมเดียวกัน
เออ
เช้ามาก็เขาก็เข้ามุมหนึ่งแอนก็มุมหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็เล่นแข่งกัน
อันนี้มันได้มี
มันจะมีความเป็นเมียหลวงเมียน้อยแบบมองๆกันนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ก่อนหน้านี้มีการเวิร์กช็อปไปแล้วไหมคะพี่แอน
อ๋อเวิร์กช็อปยังค่ะเราเจอกันเองตามจิมมากกว่าก็จะมีการแบบเตรียมตัวทั้งคู่อะไรเพราะรู้ว่าบทมันยากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ บอกน้องไหมคะว่าพี่แรงนะพี่ถึงพี่มือปากว่ามือถึงนะอะไรอย่างเงี้ย
แต่เขาตัวใหญ่กว่าแอนนะ แอนไม่ควรไปท้าทายเขานะดูทรงแล้วไม่น่าสู้แรงเด็กไหวอะไรเงี้ย
และอนันดามีส่วนช่วยให้เราไหม
อะไรนะ
อนันดามีส่วนช่วยให้เราแบบว่าไม่ต้องเหนื่อยไหม
ในเรื่องนางจะเป็นตัวที่เขาเรียกกระทืบซ้ำแอนอีกทีนึงคือหมายความว่าในเรื่องนางกับผู้หญิงคนนี้ทำร้ายเราไงเราเหมือนตัวคนเดียวในเรื่องที่ต้องต่อสู้
เออ
แล้วนะเขาเหมือนทีมเดียวกันอะเราก็จะแบบมีความเป็นศัตรูกับอนันดามากกว่าคู่รัก ในพลังงานที่รู้สึกนะเรารู้สึกจะเป็นศัตรูกับเขาอยู่ตลอดเวลาเพราะเราระแวงเขาตั้งแต่ EP แรกแล้วอะไรเงี้ยมันก็อยู่กันด้วยความระแวงแล้วเล่นเกมกันอะไรอย่างเงี้ยก็สนุกดีอะไร
แต่กับน้องแพทนี่ได้เข้าฉากกันหรือยังคะพี่แอน
ยังค่ะยังก็มีแต่อยู่ในฟิตเนสแล้วฮึ่มๆใส่กันแค่นั้นอะไรเงี้ยคือแบบยังไม่ได้แบบพบกันเต็มๆสักทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ยัง
โอเคขอบคุณค่ะพี่
โอเคค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
แอน
พี่แอน insert